สวัสดีครับยามเช้า ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ
ใส่ไว้ตั้งเมื่อวาน ขึ้นมาได้มายาม ฝนตก มาเบิ่งรอบเช้า รอบเช้านี่ ถืกหยังวะ แต่มื้อนี้บ่กู้ดอกก็ เสียบเหนี่ยไว้เลยบ่ใส่ยามมื้อเว้นนำ เพราะว่าน้ำมันมากน้ำ มากใส่ยามมื้อเว้น เบิ่งก่อนใส่ไว้ถิ่มไว้มันสิมีบ่
น้ำมาเลาะน้ำกัน
แม่นอยู่ อ๋อหลังนี้ หมอบหมอบ นั่งกันเนาะนี่นะ
ไปเบิ่งไห้ตินะ นายศ ไปเลาะน้ำหน้าไห้ติ
โอ้หลังนี้ บ่มี หลุดเลย เบ็ดมันขั้นสั่นมันเสียบบ่ได้ถนัด
ไปตากไว้เสียจ้อย คนรัก แม่นชุดที่พ่อเฮ็ดให้บ่บุ
อ๋อกบตัวนี้ นั่งอยู่ตัวนี้ ไอ้แล้วก็เห็นนั่งอยู่นี่แล้วกบตัวนี้
อันนี้หมอกหรือ
หมอก
หมอกเลยเนาะ
ใส่สลับกัน
ทางนี้เห็นบ่ค่อยมาบ่ปลาบ่ค่อยมี
มาคือกัน
โอ้หมอกลงก็สิหนาวแล้วตัวนี้
ดังนี่
จมคอเขาเลย
ดังนั้นหมอบลงเลย
ว่าแต่มันหมดคืนคันติดก็สิ บ่รอดดอก
นี่ รุ่น โอ้ยังอยู่ยังอยู่
หมดคืนไหม
ยังอยู่ ไว้ไว้ไว้
โอ้บ่ตายอีกต่างหาก โอ้
คอคอ
ใส่ใหญ่กว่าเก่าตัวนี้
ตัวนี้ เกี่ยวอย่างนั่นได้
ใส่ใหญ่ก็งวดก่อนเติบอยู่ เอาพี่น้อง จะขีดวะนี่3 ขีด4 ขีดได้มั้ย
ประมาณ3 ขีดได้อยู่หรอกนี่
3 ขีด โอ้มันมาครับ
ถ้าอากาศครึมๆมันสิยังเว้นมันก็กินอยู่นี่ อากาศครึม
พอจังไม่
อีกหลังนึง หลังเงียบ
มาได้ เกือบครึ่งทาง ได้หนึ่งโตพี่น้อง
หลังนั้นที่ยังเห็นที่หมู่ๆกิน
อะไรพอ
ทางข้างหน้า แต่เมื่อติ่ง
ก็สิ เกี่ยวหลุดหรือว่าจั่งใดบุ
เมื่อก่อน ยังบ่ ก็เป็น
โอ้
ดึงสิ
เกี่ยวหลุด
โอ้หลุดตัวนี้ ว่ายังไง มันถือว่าคัก
มันไปน้ำน้ำเหรอ
หลังนึงต้องยึดใช้ทางนี้ ปลาดึงไปทางไหนผู้บาทเนี่ย ต้องมันก็ ก้านมะพร้าว สับออกมันบ่ใหญ่เด้ ปล่อยให้แห้งไปเลย ตัดมันสิเนี่ยมันสิบ่ใหญ่
ต้องปล่อยแห้งคาต้น
<coughs> ปล่อยมันขึ้นไปเลย มันแห้งก็ปล่อยตามกระซัง เอา
มีอยู่แม่นบ่นี่
นี่
บ่แม่นนั่นดึงลงน้ำแล้วติ
ปลาดึงลงน้ำไปแล้ว เพราะมันใส่ซับ ใส่ซับทางกันอยู่แล้ว
อ๋อ คันลงน้ำก็
นี่แหละนี่เสื้อช่วงนี้แหละ
ต้องไป
ไปแล้ว
เบิ่งในคลิปเพราะว่าเมื่อคืนมื้อตอนนั้นได้นับคันเบ็ดอยู่แหม
ปลามันไปแล้วเลยใส่ไป
แสดงว่าดึงไปนำแล้ว
แล้ว ปลาดึงไปลังนึงแล้ว
เงียบหมด บ่แม่นพ่อหลงติ
เดี๋ยว เนี่ยสิใส่ซับวางกันนั่นสิสลับกันนั่น
อ๋อบ่ทิ้งช่วง
บ่จิ้มช่วง
ลงมันน้ำเลิกแล้วล่ะคั่นน่ะ <coughs>
อันนี้ก็ใส่มุมนี้ ถอดอีกแล้วหลังนี่
หือ
หลังนี่ปาดจะดึงแล้ว เบิ่งก่อน
คันอันนี้บ่เป็นตาไปไกล
เบิ่งใกล้ๆนี่เห็นนี่เห็นขั้นอยู่นี่
อ๋อ เอออันนี้แสดงว่าอันในสาย
แต่ว่าป่าที่ยังบ่ทันล่ะนี่
คือกัน หมดคืนนี่ยากอยู่เด้
แม่มันนี่ เกี่ยวอย่างแน่นเลย
มันหมดคืนไหม
ยังบ่เนาะ โอ้ย
หลุดอีก
แต่เสียดายเหรอ อันนี้ตัวใหญ่เลยนี่ดึงเบ็ด
ดึงจนอ้อม
ถอดได้นี่ นี่ตัวใหญ่
บ่เป็นหยังมันอยู่นี่มื้อรุ่น ยามบ่ทันแหล้วมันอาจสิกินแต่มื้อคืนก็ได้ตอนช่วงฝนตก
ต้องเป็นปลาดุกได้ดึงแบบนี้
อืม
มันก็บ่แน่แล้วปลาควายก็ดึงได้อย่างนี้
แต่ว่าปลามันก็เริ่มไซส์ใหญ่กว่าอันรุ่นแรกๆแล้ว
ใหญ่อยู่แล้ว
โอ้นี่บ่หมด
เสียงมันสวดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้ เดี๋ยวบ่กี่หลังบัดนี้แสดงว่าตัวเดียวนี่บ่
จังหวะ
เอ้าคือจั่งสิได้เฮ็ดเร็วแท้
เฮ็ดให้หยัง หน่อไม้
จักแล้วขาวๆเห็ดรึหน่อไม้บุ
ถูกมันถอดนี่
ตัวเดียวนี่ละมั้ง
เดี๋ยว ถอดมันถอด
มันยามบ่ทันหน้าสองตัว ได้หยัง
ขึ้นไปเบิ่ง
เอ้าว่ามันได้เห็ดเห็นขาวๆมาแต่ไกลผักกะแยงตินั่น
หลังนึงอยู่หั่น
อันนี้
เอาที่ว่าถอดอีกแท้ติ
บ่พอมันห่างอยู่ หลังพุ่นล่ะบ่มีดอกอยู่นี่
แม่นบ่ ที่ได้ดำๆนี่มันหยังนี่
เอ้าเออแม่นอยู่
ถอดอีหลีโอ้ยเบ็ดคันสั่นโพด
โอ้ยหลุด
คันสั่นปลาดึงแน่ก็หลุด ก็ห้อยมันติดนั่น
มันคือหลุดแบบนี้ อ๋อมันติดคราวเดียวนี่
มันดึงไปแล้วนี่ก็จะดึงเกี่ยวเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดเบ็ดคันเฮ็ดเบ็ดใหม่กันจังมานั่น
คืออยู่พ่อเป็น
<coughs> เฮ็ดเบ็ดใหม่กัน
เคยว่าคันติดก็เป็น
นั่นก็เกี่ยว
คิดนำแหม
วังสุดท้ายเกี่ยวกว่าเขายังบ่บุ
เออมีอันหนึ่ง
มันดิ้นเลยมันสิยังไงวะ
บ่ยั่งแล้วคันมันได้เกี่ยวบ่ค่อย บ่ยั่ง มันเขาเอิ้นหยังมันบ่ยืดหยุ่นติยามมันดึงมันบ่ โค้งไปนำ มันเวลามัน สะบัดก็หลุดได้เลย คันติดน้อย
ให้เกี่ยว
ยกเว้นว่าสิกินเลิก
ยังบ่วะ
โอ้ยบ่เป็นตายั่งดอก คันเกี่ยวยาวปานเบ็ดเราสั้นๆหนึ่งเนาะ
เกี่ยว
บ่ยั่ง นั่นเด้เห็นฮอดเบ็ด
เบ็ดใหม่ครับ
โอ้ย เอาพี่น้อง ได้ โตหนึ่ง สำหรับเช้านี้ครับ จั่งใดเดี๋ยวพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ไว้อีกจักหน่อยเพราะว่ามื้อนี้มันครึ้มอาจสิ กินอยู่เพิ่นก็สิมายามครับ ถ้าจั่งใดคันฮอดค่ำก็จั่งเบิ่งกันใหม่ครับ ไว้แก้มือ รอบหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับฝากกดติดตามกด Subscribe ครับของคนบ้านนาครับ สวัสดีครับ